หวย N3 เปิดขายวันแรก 17 ตุลาคม 2567 พบประชาชนสนใจคึกคักค่ะ ยอดขายทะลุ 100,000 ใบ พบเฉลี่ยซื้อตกคนละ 23 ใบ สำนักงานสลากย้ำเป็นช่วงแซนด์บ็อกซ์ขายผ่านร้านโครงการสลาก 80 ชำระเงินผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้น สำหรับโครงการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 3 หลักหรือว่าหวย N3 ซึ่งเปิดจำหน่ายวันที่ 17 ตุลาคมเป็นวันแรกนะคะสำหรับงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นั้น บรรยากาศการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ ซึ่งเป็นระยะการทดสอบระบบแบบปิด ใช้เวลาประมาณ 6 เดือน โดยผู้ที่สนใจนะคะ สามารถตรวจสอบจุดจำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในฟีเจอร์ค้นหาร้านสลากตัวเลข 3 หลัก และสามารถชำระเงินด้วยระบบดิจิตอลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น ในราคาฉบับละ 20 บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะสำนักงานสลากกำหนดให้ในช่วงระยะการทดสอบ ต้องจำหน่ายและซื้อสลากผ่านจุดจำหน่ายโครงการสลาก 80 จำนวน 647 แห่งทั่วประเทศ ที่ให้ความร่วมมือเข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะได้รับรายงานว่าจุดจำหน่ายในหลายพื้นที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี มีการนำจอสมาร์ททีวีขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่ออธิบายขั้นตอนการจำหน่ายอย่างชัดเจน รวมทั้งมีการใช้สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และโน้ตบุ๊กที่หลากหลายมาใช้ในการจำหน่าย แสดงให้เห็นถึงความตื่นตัวอย่างมากค่ะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 3 หลักนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ที่จ่ายเงินรางวัลแบบผันแปรตามจำนวนผู้ถูกรางวัลในแต่ละหมายเลขของงวดนั้นๆค่ะ หากผู้ซื้อนะคะต้องการทราบจำนวนเงินรางวัลในแต่ละประเภทรางวัลที่จะได้รับ สามารถตรวจสอบได้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในฟีเจอร์เช็คเลขขายดีและเงินรางวัลงวดนี้ ซึ่งจะแสดงจำนวนผู้ซื้อ และเงินรางวัลทั้ง 1,000 หมายเลข ตั้งแต่หมายเลข 000 ถึง 999 ณ เวลาขณะนั้นที่ผู้ซื้อได้รับทราบก่อนตัดสินใจทำรายการซื้อค่ะสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 3 หลักนะคะ จะใช้ผลรางวัลอ้างอิงจากผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลัก ที่กำหนดออกรางวัลเดือนละ 2 ครั้งในทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน หรือตามที่สำนักงานสลากกำหนดนี่เองค่ะ